เด็กๆจ๋า เดี๋ยวเรามาสวัสดีกันตอนเช้าก่อนนะคะอ่ะพนมมือขึ้นมาสวยๆเดี๋ยวร้องเพลงสวัสดีกันพร้อมคุณครูนะคะสวัสดีสวัสดีวันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกันสวัสดีสวัสดีค่ะ อ่ะวันนี้นะคะตามที่ครูตกลงกันไว้ว่าเราจะมาทำน้ำอะไรคะลูก อ่าน้ำใบ เตยอ่ะครูถามก่อนใบเตยสีอะไรคะ
เขียว
อ่าใบเตยสี
เขียว
แล้วเด็กลองทายซิว่าถ้าเรามาต้มน้ำใบเตยอ่ะน้ำใบเตยจะออกมาเป็นสีอะไร
เขียว
อ่าสีเขียวครูคิดว่าเป็นสีแดงหรือเปล่า
สีเขียว
หรือเป็นสีส้ม
เขียว
อ่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่าวันนี้เราต้มน้ำใบเตยออกมาแล้วจะเป็นสีเขียวเหมือนที่เด็กบอกไหมนะคะแต่ก่อนที่เราจะทำการเราต้องมีกฎกติกากันใช่ไหมคะข้อที่หนึ่งจะต้องนั่งให้เรียบร้อย ข้อที่สองเวลาที่ครูเรียกชื่อใครให้ออกมาให้ออกมาทีละหนึ่งคนถ้าคุณครูไม่ได้เรียกชื่อออกมาได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะเราต้องทำเป็นกฎกติกานะนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามารู้จักวัตถุดิบและอุปกรณ์กันดีกว่านะคะอย่างแรกเลยเราก็ต้องมีอะไรคะลูก
ใบเตย
อ่ามีใบเตยอันนี้เด็กรู้จักไหมคะคืออะไร
น้ำตาล
อ่าน้ำตาลนะคะอันนี้เขาเรียกน้ำตาลทรายแดงนะคะต่อมาในนี้ เค็มๆคืออะไรคะลูก
เกลือเกลือ
อันนี้คืออะไรคะลูก
เกลือ
อ่าเกลือและอันนี้เลยคืออะไรคะ
น้ำปลา
อ่าน้ำเปล่าแล้วก็มีทัพพีแล้วก็มีตะแกรงไว้กรอง อ่าเด็กๆจ๋า
จ๋า
พร้อมที่จะทำน้ำใบเตยหรือยังคะ อ่าพร้อมแล้วนะคะมาดูขั้นตอนที่หนึ่งคุณครูจะให้ ให้ใครหน้าที่นั่งเรียบร้อยมาเทน้ำเปล่าให้ครูเครือหน่อย อ่างเปา คนที่ครูไม่ได้เรียกชื่อก็นั่งเรียบร้อยต่อไปเดี๋ยวครูจะเรียกทีหลังโอเคไหมคะได้ทำทุกคนแน่นอนอ่ะอ่างเปาเทน้ำครับค่อยๆนะ
แม่หนูให้
ค่อยๆเท
แม่หนูให้ใส่
เออจับสองมือจับสองมือครับ
ใส่น้ำเทให้แล้วก็เท
จับสองมือ
เยอะ
เท เทให้หมดเลยลูกเพราะว่าเรากินน้ำกันหลายคนใช่ไหมวันนี้
ใช่
อ่า เดี๋ยวจะให้ชิมชิมเดี๋ยวจะให้ชิมชิม อ่าโอเคขอบคุณครับอ่าต่อไปแฟรงค์ค่ะ อ่าเทน้ำเพิ่มลูก อ่าค่อยๆครับ ค่อยๆค่อยๆ อ่าพอแล้วครับโอเค ต่อไปครูจะเปิดไฟแล้วนะ ครูเปิดไฟแล้ว คุณครูเปิดไฟแล้วแสดงว่ามันจะมีความร้อนนะคะเข้ามาที่หม้อไฟฟ้าเพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องระมัดระวังห้ามเอามือหรือชิ้นส่วนใดของร่างกายมาโดนบริเวณนี้เลยเด็ดขาดเข้าใจไหมคะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อน นั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรงตรงหรือยังคะ
ตรงแล้วครับ
อ่าขั้นตอนที่สองเห็นไหมน้ำเดือดแล้วมีไอขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะต่อไป สำคัญเลยคือต้องเอาใบ เตยนะคะมาต้มนะคะให้สีมันออกเรามาดูว่ามันจะเป็นสีอะไรนะคะอ่ะ เดี๋ยวจะให้ใช้ มือหยิบเลยเพราะคุณครูพาเด็กไปล้างมือแล้วใช่ไหมคะอูนั่งให้เรียบร้อยครับใบต้านนั่งก้นติดพื้น อ่ะแอปเปิลเชิญค่ะ อ่ะเด็กๆจ๋าไหนลองทายซิว่าน้ำใบเตยจะกลายเป็นสีอะไรลูกสีเขียวสีชมพู
สีเขียว
ไหนถ้าสีเขียวยกมือเอามือลงถ้าสีชมพูยกมือถ้าสีแดงมีไหมสีม่วงมีไหมคะไม่มีใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าจะเป็นสีอะไรโอเคไหมคะโอเคไหมคะอ่าโอเคค่ะ นั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรงตรงหรือยังคะ อ่ะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปคุณครูปิดแก๊สแล้วใช่ไหมคะแล้วคุณครูจะตักนะคะกรองเอาใบเตยออกคุณครูจะเอาแค่น้ำอย่างเดียวโอเคไหมคะ นั่งลงที่เดิมลูกเดี๋ยวค่อยมาดูใกล้ๆ
สีเขียว สีเขียว
อ่ะเสร็จแล้ว อั่งเปาแฟงแอปเปิ้ลไอวี่แล้วก็ไบตันลุกขึ้นมาดูค่ะว่าสีน้ำมันเป็นสีอะไรคะไหนนั่งลงดีๆค่ะนั่งลงดูใกล้ๆนั่งลงลูกนั่งลง sit down ดูสีน้ำมันเป็นสีอะไรครับ อ่าสีเขียวอ่าโอเคกลับไปนั่งที่เดิมค่ะกลับไปนั่งที่เดิมอ่าที่เหลือคุณครูไม่ได้ชื่อใครลุกขึ้นมาค่ะลุกขึ้นมานั่งดูสีน้ำว่ามันเปลี่ยนเป็นสีอะไรคะ โอ้โห ลุกขึ้นมาดูค่ะว่าเป็นสีอะไรคะสีอะไรลูกใช่สีชมพูไหมไม่ใช่ใบเตยกลายเป็นสีเขียวอ่ะไปนั่งที่ค่ะปรบมือหนึ่งครั้งปรบมือหนึ่งครั้งปรบมือสองครั้งปรบมือสองครั้งจับหัวจับไหล่จับเอวขนมจีบซาลาเปาข้าวต้มมัดตัวตรง อ่ะต่อไปนะคะจะเป็นการปรุงนะคะเป็นการปรุงโดยใช้น้ำตาลแล้วก็เกลือนะคะอ่ะเดี๋ยวครูจะให้ตัวแทนออกมานะคะคนที่นั่งเรียบร้อยที่สุดเลย อ่ะพี่พีทออกมาค่ะ อ่ะนั่งตัวตรงจับหัวจับไหล่จับเอวขนมจีบซาลาเปาข้าวต้มมัดตัวตรงต่อไปนะคะครูจะใส่เกลือเล็กน้อยนะคะครูจะใส่เกลือเล็กน้อย อ่ะโอเคแล้วคุณครูนะคะจะคน คนให้น้ำตาลละลายพอน้ำตาลละลายแล้วเดี๋ยวเรามาชิมรสว่าหวานหรือยังเห็นไหมคะ อ่ะเด็กๆจ๋า อ่ะลองดมก่อนซิว่ามันเป็นกลิ่นยังไง หอมไหมคะ หอมอ่ะดื่มเลยพร้อมกันหนึ่งสองสาม บอกรสชาติครูเครือซิเป็นไงบ้างคะ อร่อยหวานหอมไหม หอมโอเค
เลย หวาน